ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันแม่ แก่ทุกท่านที่ตั้งใจมา ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแม่ การคิดที่ว่า จะมาทำบุญอุทิศให้กับคุณแม่ แค่คิดก็เป็นการปฏิบัติธรรมทางใจ การมุ่งหน้ามาก็เป็นการปฏิบัติธรรมทางกาย มาบอกว่าจะทำบุญให้แม่ก็เป็นทางวาจา การปฏิบัติธรรมจึงเกิดขึ้น ที่กาย วาจาและใจ การที่ทุกคนหลายท่านที่แม่จากไป มาทำบุญอุทิศให้แม่นั้น ก็ถือว่า ได้ทำหน้าที่ครบถ้วน หน้าที่นั้นก็มี5ประการ 1. ท่านเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านต่อ หลายท่านก็ทบทวนไปปลาบปลื้มปีติปราโมทย์ได้ ช่วยทำกิจของท่าน ดำรงวงตระกูล ปฏิบัติตนเป็นคนควรรับมรดก เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เราจึงได้ชื่อว่า ให้โยมคนน้ำก่อนดีไหม เราจึงได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงเอาไว้ในข้อนี้ หลายท่านคุณพ่อคุณแม่ ยังมีชีวิตอยู่ ก็เลี้ยงกันต่อไป คือเลี้ยงกายด้วยปัจจัยสี่ เลี้ยงใจ ด้วยการทำให้ท่าน ปลาบปลื้มปีติปราโมทย์ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าบรรดาลูกทั้งหลาย ลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่ เป็นลูกประเสริฐที่สุด กล่าวคือความตั้งใจ ของคุณพ่อคุณแม่ทุกคน ปรารถนายิ่ง ที่จะทำให้ลูกประสบความสำเร็จ มีความสุขในชีวิต ถ้าลูกตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ตั้งใจทำงานอันสุจริต นี่ก็ถือว่าเป็นลูกที่ดีสืบไป ลูกที่ดี ลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่ทุกคน จะเป็นผู้ ที่ประสบความสำเร็จ มีการกล่าวกันโดยทั่วไปแหละว่า ลูกกตัญญู ก็มักจะ ประสบความสำเร็จ หรือมีความเจริญรุ่งเรือง ทีนี้คำว่ากตัญญู เป็นภาษาบาลี กตะแปลว่าแล้ว ยูแปลว่าทำรู้ ก็คือจะได้รู้จักถึงสิ่งที่ คุณพ่อคุณแม่กระทำแล้วแก่ตน เช่นสำหรับคุณแม่ ทั้งที่เป็นแม่เองและเคยเป็นลูกของแม่ ก็ทราบถึงภาระอันหนัก แห่งชีวิต ตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิเริ่มตั้งครรภ์ ความรัก ที่เรียกว่าเมตตาก็เกิดขึ้น กรุณาก็ปรากฏ เป็นความรักแรกนะที่ไม่เปลี่ยนจนวันสุดท้าย กล่าวคือมีความรักตั้งแต่ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร หน้าตาจะเป็นอย่างไร นิสัยใจคอจะเป็นอย่างไร ท่านจึงเรียกว่า เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข unconditional love คือไม่ต้องมีเงื่อนไขว่า หน้าตาจะเป็นอย่างไร มีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างไร มีความสามารถอย่างไร แต่ลูกแม่แม่รักทันที ความรักความทนุถนอม เหล่านี้ หากจิตรู้ขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็เรียกว่ากตัญญูทันที ก็เป็นว่าท่านลูกได้รู้ ว่าแม่กระทำทุกสิ่งเพื่อตน จะเป็นการกระทำใดๆก็ตาม ในขั้นตอนใดก็ตาม เรียกว่าลูกกตัญญูทันที เมื่อได้เข้ามาสู่โลก พ่อแม่ก็ให้ฟรีทุกอย่าง ให้ที่พักอาศัยให้อาหาร ให้ยารักษาโรค ดูแลโรคภัยไข้เจ็บ แผงแสนแผงเพื่อให้ลูกปลอดภัย สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ลูกต้องบันทึกและรู้ เมื่อใดใครรู้ เมื่อนั้นเราเรียกคนนี้ว่ากตัญญู ก็คือรู้คุณที่ท่านได้กระทำให้แล้ว อาศัยการรู้คุณง่ายๆ จากคุณแม่ จากคุณพ่อ จากนั้นก็เอาวิชานี้ไปพัฒนา ถึงคนอื่น รู้คุณถึงคนอื่น รู้คุณถึงธรรมชาติอื่น เช่นรู้คุณถึงคุณครู รู้คุณถึงชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ รู้คุณต้นไม้ รู้คุณแม่น้ำ รู้คุณภูเขา รู้คุณทะเล รู้คุณของผู้ผลิต อาหารทุกชนิดในโลก และก็รู้คุณทุกๆอย่างที่เป็นเครือข่าย ของคุณูปการะ ต่อทุกๆชีวิต อันนี้เรียกว่ากตัญญู พอกตัญญูเสร็จต่อไปก็กตเวที กตเวทีคิดตอบแทน ต่อคุณแม่ซึ่งได้กระทำคุณูปการอันใหญ่ต่อชีวิต เช่น ที่กล่าวว่า ท่านได้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก ให้ที่พักพิงอาศัย ให้ความการุณอุ่นกายใจ ให้อะไรอะไรไม่รามือ นั่นก็หมายความว่าปัจจุบันนี้ก็เรียกว่า blank check แล้วกันเติมเข้าไป ต่อไปจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มโทรศัพท์ค่าศึกษาเล่าเรียนเติมเข้าไป เป็น infinity แต่พระคุณอันนี้ ในเมื่อเราตระหนักว่า ท่านมีพระคุณขนาดนี้ เรามีความรู้อย่างนี้ มีความสามารถอย่างนี้ อยู่ในสถานะแบบนี้ ก็แสดงความกตเวที ตามควร นั่นคือแสดงอาการตอบแทน และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือทำหรือพูดหรือคิด ให้พ่อแม่ชื่นใจ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด เลี้ยงทั้งกาย เลี้ยงทั้งสมอง ให้สมองโล่งโปร่งสบาย แล้วก็เลี้ยงทางจิตใจ นึกถึงลูกคราใด ก็มีความสุขครานั้น นั่นในวาระ 12 สิงหาคม ของทุกปี ที่ประเทศของเรา ได้ตั้งวันแม่ โดยการระลึกถึงบุคคลสำคัญสองท่าน นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ท่านได้สร้างความดีคุณูปการะเป็นอเนกอนันต์ จนเรารู้สึกว่าท่านคือพ่อของเรา ขณะเดียวกัน สมเด็จพระนางสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ท่านก็ให้สิ่งสำคัญที่สุด เป็นคู่พระบารมี คู่ขวัญของปวงชนชาวไทย โดยพระองค์เคยอุปมาว่า พระองค์คือป่าพระเจ้าอยู่หัวคือน้ำป่ากับน้ำเป็นอิทัปปัจจยตา อาศัยกันและกัน ขาดน้ำก็ไม่มีป่า ขาดป่าก็ขาดน้ำพระสกนิกรชาวไทยเราเป็นคนฉลาดเป็นชาวพุทธ ก็เลยนำเอาวันแม่ ขององค์พระประมุข ของแม่แห่งชาติ ของสมเด็จพระราชชนนีพระพันปีหลวงนี้ ในการสร้างความดีต่อแม่ เป็นวันที่ตื่นตัวกันที่สุด ถ้าเราเห็นตามเฟซเด็กๆวัยรุ่นทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ แสดงการนำเสื้อผ้าเงินทองมา พามาให้พ่อให้แม่กัน เห็นแล้วก็น่าชื่นใจที่ตัวคุณธรรมเหล่านี้กลับมา ในยุคหรือว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลง แต่หัวใจอันดีงามของคนรุ่นใหม่ก็ยังอยู่ ระลึกถึงพระคุณได้ แล้วก็แสดงความ ตอบแทน ฉะนั้นวันแม่แห่งชาติในวันนี้ จึงมีประโยชน์เป็นอเนกอนันต์ต่อชาติ หลายแห่งก็ปลูกต้นไม้ เมื่อวันนี้เวียนมาเราก็มีต้นไม้เพิ่มขึ้นเป็นล้านต้นทั่วประเทศ เป็นการทำงานเพื่อโลกร่วมกัน คือลดสภาวะโลกร้อน ขณะเดียวกันถ้าเรากลับมาคิดถึง สมบัติอันล้ำค่าที่คุณแม่ให้ นั่นก็คือลมหายใจ ถ้าหากว่าให้สิ่งอื่นมาแต่ขาดลมหายใจ ชีวิตนี้ก็ไม่รอด งั้นเราระลึกถึงพระคุณอื่นใดไม่ได้ แต่ระลึกแค่ว่าท่านให้ลม หายใจ ก็ถือว่าประโยชน์มหาศาล ลมให้จะลมหายใจ ให้กำเนิดเกิดชีวิต ลมหายใจคือมิตรสถิตมั่น ลมหายใจคือแหล่งธรรมที่สำคัญ ลมหายใจอยู่กับฉันตลอดจนวันตาย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสมบัติล้ำค่าที่แม่ให้มา แล้วก็ต่อจากนั้นเป็นมิตร ในวันที่ไม่มีอะไรลมหายใจ ยังอยู่ก็อยู่กันต่อไป เป็นแหล่งธรรม การเจริญอานาปานสติ พิจารณาลมหายใจ ก่อให้เกิดสติปัฏฐานสี่ก่อให้เกิดโพชฌงค์เจ็ด และพระพุทธเจ้าก็ ทรงสำเร็จอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย การกลับมาหาสมบัติแม่คือลมหายใจ พระพุทธเจ้าก็คือยอดกตัญญู ของมนุษยชาติ แม้ว่าพระองค์ประสูติมา เพียง7 วันพระมารดาจะจากไป แต่พระองค์ก็หาพระมารดาจนพบ แล้วได้แสดงธรรม ทดแทนพระคุณ ของการอุ้มท้อง และการดื่มนมและให้ลมหายใจ อันทอดสะพานไปสู่พระนิพพาน สู่ความสิ้นกิเลส สู่มหากรุณาวิสุทธิปัญญา ที่ถ่ายเทไปยังมวลมนุษยชาติไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ แม่คือผู้สร้างโลก แม่คือผู้สร้างจักรพรรดิ แม่คือผู้สร้างพระพุทธเจ้า และท่านเหล่านี้ก็ สร้างสิ่งสวยงามและสงบเย็นให้แก่โลก ต้นกำเนิดก็คือแม่นี้เอง ฉะนั้นเราก็ตั้งอธิษฐานจิต เราจะใช้มือใช้เท้า ใช้สมองใช้ความคิด ที่แม่ให้มา สร้างโลกนี้ให้สวยงาม พัฒนาตนพัฒนาผู้อื่นและพัฒนาโลกตามสติกำลัง สุดท้ายนี้ก็ คงจะจบด้วยกลอนแม่ฝากแก่ทุกคน แม่แม่แม่คำนี้มีความหมาย มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายประการ เป็นธนาคารเป็นพระพรหมเป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอุ่นกายใจ เป็นผู้ให้อะไรอะไรไม่รามือ ยามป่วยไข้แม่ก็ให้การรักษา เติบโตมาแม่ก็ส่งเรียนหนังสือ ลูกต้องการตำราแม่หาซื้อ ลูกปรึกษาหารือแม่ยินดี ลูกคนใด กระทำกรรมแก่แม่ ลูกเลวแท้ชั่วช้าสิ้นราศี ลูกด่าแม่ตีแม่ลูกกาลี ลูกไม่ดีทำแม่ช้ำระกำใจ น้ำตาแม่รินไหลเมื่อลูกร้าย น้ำตาแม่เป็นสายเมื่อลูกหมิ่น น้ำตาแม่หลั่งลงรถแผ่นดิน เมื่อได้ยินลูกเสเพล เนรคุณ โอ้แม่จ๋าพระคุณแม่แผ่ปกเกล้า โอ้แม่จ๋าผู้เฝ้าเข้าเกื้อหนุน โอ้แม่จ๋าผู้เมตตา ผู้การุณ โอ้แม่จ๋าผู้ค้ำจุน ไม่ห่างไกล น้ำใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง น้ำใจแม่ สะอาดยิ่งกว่าสิ่งใด น้ำใจแม่สะอาดเกินกว่าสิ่งใด น้ำใจแม่มีไว้เพื่อลูกเอ๋ย เปรียบพ่อแม่ดังโคมทองของชีวิต ช่วยชี้ทิศ ช่วยนำทาง ช่วยสร้างสรรค์ ให้ความรัก ให้ความรู้ชูชีวัน ลูกจงหมั่น กตัญญู รู้แทนคุณ ขอลูกกตัญญู ทั้งหลายในโลกนี้ จงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคภัย กระทำการใดๆสำเร็จผล มีความสุขท่ามกลางญาติและฝูงชน ไม่ยากจนมีทรัพย์พอก่อสุขเอ่ยสุขสันต์วันแม่แด่ทุกคน
สาธุ สาธุ